สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับเฮียซันอีกเช่นเคยนะครับ คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นไม่เหมาะสมกับเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้เฮียก็จัดไป 4 คู่นะครับ ก็สูง 3 คู่แล้วก็จัดทีเด็ดให้ 1 คู่นะครับ วันนี้ก็ขอมาตามเมื่อวานหน่อยนะครับ เมื่อวานโดนไปนะครับ สำหรับใน YouTube นะครับ ก็ จัดสูงไป3นะครับ แล้วก็สปอร์แล้วก็มาจัดสเปอร์นะครับกับเบนฟลอร์ดนะครับ ไป1คู่นะครับเฮียเล่นไปที่เบนฟลอร์ดนะครับสำหรับทีเด็ดวันนี้นะครับ แล้วก็สูง3คู่นะครับ ก็จะมีสูงก็จะมีสเปอร์นะครับ เจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ สูง 2.5 นะครับ แล้วก็คอนยาสปอร์นะครับ เจอกับอะไร กาลาตาซาลายอะไรวะโหยาวมากสูง 2.5 นะครับ แล้วก็มาเจอกับอะไรแหละ แป๊บนึงนะขอไปดูในบ้านฟุตบอลดีกว่า ในนี้ดีกว่านะครับ ซีวัสนะครับ ก็มาเจอกับซีวัส มารัญญานะครับ เจอกับซีวัสสปอร์นะครับ ก็ทั้งหมด4คู่นะครับวันนี้ มารัญญาเจอกับซีวัสสปอร์แล้วก็คอนยาสปอร์นะครับ เจอกับกาลาตาซาลายนะครับ สูงทั้งหมดเลยนะครับ 2.5 นะครับ แต่ซีวัสสปอร์เฮียเล่นไปที่สูง 2.0 นะครับ ก็สำหรับทีเด็ดก็สปอร์เจอกับเบนฟลอร์ดนะครับเฮียเล่นไปที่เบนฟลอร์ดนะครับ เพราะว่าคู่นี้ก็ ทำคะแนนมาได้ดีทั้งคู่นะครับ ก็ไม่เคยเจอกันด้วยนะครับสำหรับสเปอร์กับเบนฟลอร์ดนะครับ วันนี้เฮียขอรีเล่นไปที่เบนฟลอร์ดแล้วกัน ก็ เดี๋ยวเฮียจะพาไปวิเคราะห์กันนะครับ ว่าทำไมเฮียถึงเล่นสูงทั้ง3คู่นี้นะครับ แล้วก็ทำไมเฮียถึงเล่นไปที่เบนฟลอร์ดนะครับวันนี้ ก็เดี๋ยวจะพาไปวิเคราะห์กันนะครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์นะครับเฮียก็ขอฝากผลงานเมื่อวานหน่อยนะครับ สำหรับผลงานใน YouTube เมื่อวานนะครับ ก็แพ้3นะครับ เสมอ1และในกลุ่ม VIP นะครับ ก็เฮียเล่นบาเลนเซียเจอกับคาดิสนะครับเฮียเล่นไปที่คาดิสนะครับ ก็ชนะนะครับ แล้วก็ มาเสมอที่เลสเซ่กับมอนซ่านะครับ ก็ ดีนะเฮียยังมี VIP มาช่วยนะเมื่อวาน ไม่งั้นเจ็บหนักนะครับในนี้ ก็โอเคนะครับ ก็ใครที่สนใจอยากจะเข้ากลุ่ม VIP นะครับ ก็จะมีหลายป๋าหลายเฮียให้เลือกนะครับ ให้คัดสรรกัน ก็จะมีหลายป๋าหลายเฮียให้เลือกให้คัดสรรกันนะครับ ก็ใครสนใจก็แอดไลน์มาหาเฮียได้นะครับที่ @san688 นะครับ แอดมาสอบถามก็ได้ถ้าสนใจจะเข้ากลุ่ม VIP นะครับ มีทีเด็ด บอลทุกวันนะครับแล้วก็มี VIP ให้ทุกวันนะครับแล้ว ก็มีกลุ่มน้ำเล่นบาคาร่านะครับถ้าสนใจก็ แอดมาหาเฮียได้นะครับที่ @san688 ครับ ไอสเปอร์กับเบนฟอร์ดในที่เฮียเล่นเบนฟอร์ดไปขอไปเป็นช่วงสุดท้ายเลยนะครับเรามาดู ของให้นี่กันก่อน มารัญญานะครับเจอซีวาสปอร์นะครับ เฮียเล่นที่สูง 2.0 นะครับ นี่นะครับ ก็5นัดล่าสุดนะครับ5นัดล่าสุดนะซีวัต ก็ชนะไป 2-0 นะครับแล้วก็ไปชนะอีก 3-1 นะครับ ชนะ 4-0 2แล้วก็มาแพ้ 2-1 นะครับแล้วก็ล่าสุดเลยมาแพ้ 1-0 นะครับ วันนี้เฮียเลยเล่นไปที่ 2.0 นะครับ เพราะว่าโอกาส2ลูกน่าจะมานะครับถ้า2ลูกเราก็เสมอไปนะครับ คืนทุน2ลูกน่าจะมานะครับเราก็มาช่วยกันลุ้นกันลูกที่3นะครับสำหรับคู่นี้นะครับซีวาสปอร์กับมารัญญานะครับ มารัญญานะครับ รันหรือยัดก็ไม่รู้นะครับพูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็มาดูในฟอร์มของ มารัญญากันครับ ก็ล่าสุดเลยก็ไปแพ้ให้อันคารากูกลูไป 3-1 นะครับ แล้วก็ไปแพ้อีก 3-1 มาเสมอ 1-1 นะครับไปชนะ 2-0 ชนะอีก 5-0 นะครับก็ชนะ 2 แพ้ 2 เสมอ 1 นะครับ สำหรับมารัญญานะครับ ก็มาดูซีวัสปอร์กันบ้างนะครับ ซีวัสปอร์ล่าสุดเลยก็เสมอนะครับ ก็เสมอกันไป 2-2 นะครับแล้วก็ไปแพ้ให้กับเบซิตัส 3-0 นะครับแล้วก็ไปชนะ อะไรอะเกนเคลอร์บิลิจี้นะครับ 3-1 แล้วก็ไปชนะคอนยาสปอร์ 1-0 นะครับ แล้วก็ชนะอีก 1-0 นะครับก็ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับ สำหรับคู่นี้เฮียเลยเล่นไปที่ขอเล่นไปที่สูงนะครับ 2.0 ก็ซีวาสปอร์ก็พอทำประตูหนักๆมาได้เหมือนกันนะครับ สำหรับคู่นี้เฮียเล่นไปที่ 2.0 แล้วกันนะครับวันนี้ มาคู่ต่อไปนะครับคอนยาสปอร์นะครับ เจอกับซาลายแล้วกันนะครับเจอกับซาลาย ก็ แป๊บนึงนะครับขอหาก่อน ทีเด็ดมาแล้วครับเปิดทีเด็ดมาแล้วครับเปลี่ยน กับป๋าเฮียนะครับก็จะมีทีเด็ดให้นะครับ อยู่นี่นะครับ คอนยาสปอร์นะครับเฮียเล่นที่สูง 2.5 นะครับวันนี้ในลีกตุรกีนะครับ ก็ ก่อนจะมาวิเคราะห์กันเนี่ยเฮียขอฝากเว็บก่อนนะครับก็เว็บ VR688 นะครับฝากถอนโอนเร็วไม่เกิน5นาทีนะครับ ก็มีโปรโมชั่นให้เลือกมากมายนะครับแอดไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับ เฮียซันการันตีเรื่องการเงินเลยนะครับเว็บนี้ การันตีเรื่องการเงินเลย การเงินมั่นคง 100% นะครับ ฝากถอนโอนเร็วไม่เกิน5นาทีนะครับ และถ้าใครสนใจเล่นก็อย่าลืมบอกนะครับว่าเฮียซันแนะนำมา ครับมาดูใน5นัดล่าสุดของคอนยาสปอร์กันบ้างนะครับ ล่าสุดเลยก็แพ้ เขาแพ้ไป 2-1 นะครับแล้วก็มาเสมอ 1-1 เสมอ 0-0 นะครับ 1-1 3-0 นะครับแพ้ไป 3-0 นะส่วนใหญ่จะแพ้นะครับ แพ้ทั้งหมดแล้วครับ ก็ โดยรวมนะครับก็เจอกันไปล่าสุดเลยในวันที่ 26 เดือน 1 2020 เลยนะครับตอนนี้มา 21 แล้วนะ ก็ปีหนึ่งแล้วครับตีไปปีหนึ่งแล้วนะครับ ก็สำหรับคู่นี้เฮียขอ มองไปที่สูงนะครับสำหรับคู่นี้ในลีกตุรกีนะครับ ก็มาดูฟอร์มของคอนย่ากันบ้างนะคอนย่าสปอร์นะครับ ล่าสุดก็แพ้ให้ฮาเดสปอร์ไป 2-1 นะครับ แล้วก็ไปเสมอกับดิเซสปอร์ไป 1-1 นะครับแล้วก็ไปชนะ เคยเซอะไรเนี่ยเคยเดลิสปอร์ 2-1 นะครับ แล้วก็ไปแพ้ให้กับ ซีวาสปอร์อีก 1-0 นะครับ ก็คอนยาสปอร์ก็โดยรวมก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ดูของซาลายกันบ้างนะครับซาลายก็จัดหนักทุกนัดเลยนะครับ จัดมาถึง2ลูกทุกนัดนะครับ2ลูกนะครับก็4นัดล่าสุดก็ชนะไปรวดเลยนะครับมาแพ้ให้กับคาซิฟาซ่า ไป 1-0 นะครับ ก็มีประตูเยอะนะครับสำหรับกาลาตาซาลายนะครับ วันนี้เฮียเลยขอยกไปที่สูงนะครับ 2.5 เลย คู่ที่3นะครับสเปอร์กับเบนฟอร์ดนะครับเบนฟอร์ดนะครับ ก็เฮียเล่นไปที่สูงนะครับ 2.5 แล้วก็เล่นไปที่เบนฟอร์ดอีกนะครับ วันนี้ก็มาใส่8คู่ละ 8,000 เลยนะครับมาจัด เบรนท์ฟอร์ดไป 10,000 นะครับก็ขอ ตามจากเมื่อวานหน่อยนะครับ เรามาดูนะครับคู่สุดท้ายนะครับ ก่อนจะมาคู่สุดท้ายนะครับเฮียก็ขอฝากเว็บอีกสักครั้งนะครับเว็บ VR688 นะครับฝากถอนโอนเร็วไม่เกิน5นาที มีโปรโมชั่นให้เลือกมากมายครับแอดไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันได้นะครับใครที่ยังไม่มีเว็บ ดีๆเล่นนะครับเว็บที่การเงินมั่นคงนะครับก็ แอดไปสอบถามก็ได้นะครับที่ @VR688 นะครับ เดี๋ยวเฮียขอบอกโปรโมชั่นสักหน่อยนะครับเผื่อมีคนสนใจที่จะเล่นกับเฮียนะครับ ก็โปรโมชั่นสมาชิกใหม่นะครับฝาก500รับเสื้อกีฬา1ตัวครับแล้วก็ฝาก300รับแก้วเยติ1ใบ โบนัสแนะนำเพื่อนครับ 20% รับสูงสุด500บาทแล้วก็คาสิโนนะครับฝาก300รับ400ทำเทิร์นได้เสีย3เท่า ครับผมถอนเงินไม่จำกัดยอดนะครับ แล้วก็สมาชิกใหม่นะครับกีฬาคืนยอดเสียให้ 30% เลยนะครับ สำหรับโปรโมชั่นของกีฬานะครับ แล้วก็ขาประจำที่เล่นกับเฮียนะครับก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นนะครับ คาสิโนนะครับคืนค่าคอมให้ 0.8% นะครับบอลน้ำสามตั้งคืนค่าคอม 0.8 ค่าคอมสเต็ปกีฬา 5-17% ค่าคอมพาเลท 5% สเต็ปแทงได้ 2-10 คู่ขั้นต่ำ5บาทกระเป๋าเดียวไม่ต้องโยกเงินนะครับ ก็ ไอค่าคอมนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับเฮียชอบนะครับ ถอน ที่ชอบที่สุดเลยคือเรื่องการถอนนะครับ ไม่เกิน5นาทีนะครับ แล้วก็ฝากโบนัสรายวันนะครับโปรโมชั่นรายวันนะครับก็ฝาก 1,000 รับ 500 ฝาก 5,000 รับ 150 ฝาก 10,000 รับ 200 นะครับทำเทิร์น1เท่านะครับ แล้วก็คืนค่าคอมทุกยอดเล่นนะครับ 0.8 นะครับ ค่าคอมเขาคืนให้ยอดได้เสียเลยนะครับ สำหรับ 0.8 คืนยอดได้เสียนะครับแทงพันคืน8บาทเลย เฮียเลยติดใจถูกใจนะครับ และที่ถูกใจที่สุดคือการฝากถอนนี่แหละครับไม่เกิน5นาทีจริงๆไม่มีการตรวจสอบไม่มีอะไรนะครับ ก็ใครที่เล่นอยู่ก็น่าจะรู้นะครับบางทีเขาจะมีแบบพวกตรวจสอบตรวจอะไรไม่รู้ถอนเงิน อ่ะ สำหรับคู่นี้นะครับอะไรวะเบรนท์ฟอร์ดนะครับเจอกับสเปอร์นะครับ เบรนท์ฟอร์ดเจอกับสเปอร์นะครับ ไม่เคยเจอกันมาเลยนะครับสำหรับคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาไม่เคยแข่งด้วยกันนะครับ แต่เบรนท์ฟอร์ดทำไมเฮียถึงเลือกไปที่เบรนท์ฟอร์ดนะครับเพราะเฮียว่าเบรนท์ฟอร์ดนี่ทำคะแนนดีนะครับ เฮียว่าก็น่าจะเอาลงยากอยู่นะถึง2ลูกครับ น่าจะเอาเบรนท์ฟอร์ดลงยากอยู่นะครับ มาดูในฟอร์มของเบรนท์ฟอร์ดกันนะครับ เบรนท์ฟอร์ดนะครับ5นัดล่าสุดนะครับก็ไปเสมอกับ วันฟอร์ดมานะครับวัตฟอร์ดมานะครับ 1-1 โอ้โหโทรอะไรนะ แล้วก็ ไปชนะให้กับเรดดิ้งนะครับ 3-1 นะครับแล้วไปชนะนิวคาสเซิล 1-0 มาชนะคาร์ดิฟซิตี้ 3-2 นะครับแล้วก็ไปชนะ บอลทัมนะครับ อีก 2-1 นะครับ ก็ล่าสุดนะครับก็เสมอ 1 ชนะ 4 นะครับ 5 นัดล่าสุด สำหรับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ก็อยู่อันดับ 4 เท่ากันนะครับตอนนี้ อยู่อันดับ 4 เท่ากันนะครับก็ ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับถือว่า จัดการมาได้ดีด้วยนะ แล้วล่าสุดเลยก็ได้พัก ไปนะครับได้พัก แบบนึงขออภัยนะครับสักครู่นะครับ คนโทรมาลืมเลยนะครับ ก็ได้พักช่วงปีใหม่ไปนะครับล่าสุดเลยสำหรับเบรนท์ฟอร์ดนะครับได้พักช่วงปีใหม่ไป ก็มาเจอกันวันนี้นะครับเจอกับสเปอร์นะครับสเปอร์นะครับก็ มาดูผลงานของสเปอร์กันบ้างนะครับ5นัดล่าสุดนะครับก็ชนะ4แพ้1เหมือนกันนะครับ ก็ฟอร์มพอกันครับแต่เฮียว่าสเปอร์ไม่น่ายิง เบรนท์ฟอร์ดถึง2ลูกนะครับเฮียคิดว่าอย่างนั้นนะไม่น่ายิงเบรนท์ฟอร์ดถึง2ลูกนะครับ อ่ะก็ตามนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ทีมนี้เขาไม่เคยเจอกันด้วย แต่เฮียขอเล่นไปที่เบรนท์ฟอร์ดนะครับ ที่ราคา 1.5 นะครับสเปอร์ต่อเบรนท์ฟอร์ดราคา 1.5 นะครับ ลูกครึ่งนะครับ ก็เฮียก็จัดไปที่ 10,000 บาทนะครับสำหรับ4คู่นี้ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ใคร ก็สเปอร์กับเบรนท์ฟอร์ดนะครับก็ใครชอบสเปอร์ก็จัดได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องมาตามนะครับเฮียก็ไม่ได้ พาบวกทุกวันนะครับ เฮียก็ไม่ได้พาบวกทุกวันนะครับก็แล้วแต่ชอบนะครับเฮียแต่วันนี้เฮียจากการที่เฮียดูเฮียขอเลือกไปที่เบรนท์ฟอร์ดนะครับ จะไปเบนเนี่ยเอา ก็ สูง3นะครับแล้วก็จัดเบรนท์ฟอร์ดไป1คู่นะครับ ก็ใครสนใจจะตามหรือจะสวนก็แล้วแต่เลยนะครับก็ทั้งตามทั้งสวนก็ขอให้ทุกคนบวกบวกเฮงๆกันทุกคนนะครับ เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับขอให้ทุกคนบวกๆนะครับ ก่อนจะไปนะครับเฮียขอฝากอีกสักทีนะครับ ใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่มนำเล่นบาคาร่านะครับหรือทีเด็ดบอลนะครับแล้วก็มี VIP แจกให้ทุกวันนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาหาเฮียได้นะครับ @san688 นะครับแอดไลน์มาสอบถามกันได้เลยนะครับถ้าสนใจอยากจะเข้านะก็จะมีกลุ่มฟรีให้เข้าด้วยนะครับก็แอดมาสอบถามกันได้นะครับ ถ้ายังไม่อยากเข้า VIP ก็มีกลุ่มฟรีให้เข้านะครับให้ดูผลงานกันไปก่อนนะครับก็สำหรับ4คู่นี้นะครับทั้งตามทั้งสวนเฮียก็ขอให้ทุกคนบวกๆนะครับ วันนี้ก็ สำหรับวันนี้ เฮียก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ